ไชยชนกเลขาพรรคภูมิใจไทยนะคะก็ออกมาย้ำเลยว่าจะทำงานอย่างเต็มที่หลังผลโพลคาดหวังบอกว่าไม่ใช่แค่ประชาชนนะแต่รัฐบาลเนี่ยก็คาดหวังที่จะทำให้ประเทศเดินหน้าค่ะส่วนโฆษกภูมิใจไทยยืนยันว่าสี่เดือนนายกมุ่งมั่นแก้ปัญหาเรื้อรังให้เห็นผล ที่พรรคภูมิใจไทยนางสาวแนนบุญธิดาสมชัยโฆษกพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงดุสิตโพลค่ะที่สะท้อนถึงความรู้สึกประชาชนผิดหวังกับรัฐบาลเดิมและขอเริ่มมีความหวังใหม่กับรัฐบาลชุดนี้ นางสาวแนนบอกว่าเป็นแรงกดดันอีกทางหนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องของระยะเวลาที่มีเพียงแค่สี่เดือนที่รัฐบาลนายอนุทินนายกรัฐมนตรีจะเข้ามาทำหน้าที่อย่างเต็มที่ตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ว่าตลอดระยะเวลาที่ทำหน้าที่ในรัฐบาลนี้จะดำเนินการตามนโยบายที่ให้ไว้อย่างไรบ้างและเรื่องหลักที่นายกก็เคยพูดไว้บางปัญหาเป็นปัญหาเรื้อรังซึ่งนายกเองก็ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นให้เห็นผลเร็วที่สุด ด้านนายไชยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงความเห็นในเรื่องเดียวกันค่ะโดยบอกว่าเราจะทำให้เต็มที่ไม่ใช่แค่ประชาชนที่มีความหวังส่วนตัวในฐานะที่เป็นรัฐบาลและเป็นฝ่ายการเมืองก็หวังสถานการณ์ของประเทศขณะนี้เช่นกันตั้งแต่กระบวนการต่างๆที่ทำให้รัฐบาลชุดที่แล้วพ้นหน้าที่ไป วันนี้รัฐบาลชุดนี้เห็นได้ชัดว่าให้ความสำคัญกับประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในการประชุม ยู เอ็น จี เอ ในนามของตัวแทนนายกรัฐมนตรีและประเทศไทยซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนอบอุ่นใจ และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ลงพื้นที่ที่ประสบภัยและให้ความสำคัญกับความเดือดร้อนของประชาชนทำให้ประชาชนมั่นใจว่ามีรัฐบาลที่สามารถพึ่งพาได้ นายไชยชนกบอกว่าในส่วนของตนเองค่ะในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลขอรอให้นายกแถลงนโยบายต่อรัฐสภาให้เรียบร้อยก่อนยืนยันว่าทางกองทัพเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนเพราะปัจจุบันไม่ได้รบกันแค่เฉพาะแนวชายแดนแล้วก็ยังมีทั้งเรื่องของสงครามการค้าสงครามโซเชียลซึ่งกระทรวงดิจิทัลสนับสนุนผลักดันเต็มที่และหลังจากแถลงนโยบายจะให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนในการผลักดันด้านต่างๆอีกค่ะ